หนูรู้สึกว่ามันดีมาก คือหนูอะเรียนสายศิลป์ภาษา หนูเลยเรียน intensive ด้วย ซึ่งมันแบบเข้มข้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย search โทรศัพท์บางทีมันก็อาจจะขึ้นมาไม่ขึ้นมาความหมายมันไม่ตรงมากแบบมี source ไม่เหมือนกันนะการที่เราแบบมี dict ติดตัว รู้สึกว่า source มันแบบมันมั่นคงอะเรารู้แบบว่าเออแบบเราเชื่อมั่นได้นะ เพราะว่าแบบมันน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งดี
สะดวกดีค่ะ แบบว่าเป็นเล่มเวลาเราไปเปิดข้างนอกแบบว่าไม่สะดวกเปิดโทรศัพท์รักษาสายตาให้น้องๆ น้องจะได้ไม่ติดจอด้วย
ค่ะสำหรับDictionary เล่มใหม่นะคะที่ทาง EduPLOYS ได้มีการปรับปรุงให้มีความเหมาะสมกับเยาวชนมากขึ้นคุณครูก็มองว่าเป็นสิ่งที่เขามองเห็นความสำคัญของเด็กๆ แล้วก็ ทำรูปแบบให้มันมีความเหมาะสมกับเด็กๆ มากขึ้นในการแข่งขันค่ะ
สำหรับ Dictionary CSW 24 นี้นะคะ นอกจากจะสามารถค้นหาคำศัพท์ได้อย่างสะดวกแล้ว ยังสามารถใช้ในการแข่งขันจริงๆได้ด้วยค่ะ Dictionary เล่มนี้นะคะ ได้รับลิขสิทธิ์แท้จาก Collins ราคาเพียง 799 บาท อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ
ถ้าใครอยากสงสัยแบบว่าจะซื้อที่ไหนนี่หนูแนะนำเลย ให้ซื้อที่ EduPLOYS ก็คือเลิศเลย เย้